สวัสดีครับ สำหรับท่านที่กำลังอยากมีสวนผลไม้เป็นของตัวเองนะครับ อิศราเจอสวนเก่าครับ ที่มีต้นไม้พร้อมออกผลผลิตทุกปีครับ รวมๆประมาณร้อยต้นเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะคอนกรีต ทางเข้าออกสะดวกมากครับ ที่สำคัญครับ มีระบบน้ำไฟไว้รอเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความมั่นใจในการซื้อที่ดินกับผมนะครับ วันนี้เราได้นัดช่างรังวัดครับ เพื่อมาตรวจสอบหลักเขตที่ดินครับ ว่าตรงตำแหน่งถูกต้องทุกจุด คุณมั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะได้ที่ดินขนาดถูกต้องตรงตามโฉนดแน่นอนครับ หลังจากตรวจสอบหลักหมุดครบถ้วนนะครับ เราก็ได้เนื้อที่ทั้งหมดครับ ตรงตามโฉนดครับ เก้าไร่ สองงาน หกสิบสี่ ตารางวาครับ ราคาจากเจ้าของโดยตรงไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ฟรีค่าโอนนะครับ นี่เป็นผลผลิตที่มีในสวนนะครับ รวมๆประมาณ หนึ่ง ตันครับ เมื่อปีที่แล้ว หลังจากสอบถามเจ้าของที่ดินนะครับ สนใจโทรหาอิศราได้ทุกวันนะครับ